ผู้หญิงเนี่ยคุณหมอ คุยกับเราทุกวันก็ปกติ
ค่ะ
แต่พอดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปเนี่ยค่ะคุณหมอ
อืม
คำพูดคำจาก็จะแบบพูดหวาน ๆ อย่างเงี้ยค่ะ จำรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับเราได้หมดเลย
อืม
แต่พอตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็บอกว่าจำไม่ได้ว่าพูดอะไรออก ว่าพูดอะไรไปบ้าง สรุปเนี่ยผมสงสัยว่าเธออะแอบชอบเราหรือว่าเธอแค่เมา <laughs>
ค่ะ ตอบยากมากเลยเอาเป็นว่าเวลาที่เรา
ค่ะ
เอ่อ มีในเรื่อง เขาเรียกอะไร กินแอลกอฮอล์เนาะ เออ มันก็จะมีในเรื่องของสติสัมปชัญญะของเราที่อาจจะลดลงนิดนึงเนาะแต่บางคนอาจจะเมา
เออ
เมาจริงไม่เมาจริงอันนี้ไม่รู้เนาะเออบางคนอาจจะไม่ได้เมาจริงนะ
เออ ๆ ๆ ๆค่ะ
อาจจะแกล้งเมาก็ได้ หรือบางคนก็จะเมาจริง ทีนี้เวลาที่เรามีแอลกอฮอล์ในกระแสเลือดอะค่ะ เวลา มันก็จะทำให้เราแบบ เออ บางทีมันก็จะพูด อ่ะ บางคนกินเหล้า มันก็มีหลายแบบเนาะพี่ต่าง คือบางคนกินเหล้าปุ๊บเมาปุ๊บ
ค่ะ
กินแอลกอฮอล์ปุ๊บเมาปุ๊บก็พูดเก่ง
<chuckles>
เออจากที่เป็นคนเงียบๆก็พูดเก่งเลยอะไรอย่างเงี้ย
อาๆ ๆๆค่ะ
หรือบางคนก็ เออ กินแอลกอฮอล์แล้วก็เงียบ นั่งเงียบ
เออบางคนบางคนอาจจะร้องไห้ไม่มีสาเหตุอะไรอย่างงี้
อะไรอย่างเงี้ย คนอาจจะร้องไห้ บางคนอ่ะ
<chuckles>
คือทุกอย่าง คือทุกอย่างอ่ะ มัน มันเป็นได้หมดเลยอะค่ะ แล้วแต่เลยว่า ว่าเราจะเมาแล้วเราจะเป็นแบบไหนประมาณนั้นเนาะ
อา
ทีนี้เนี่ยถามว่าในเรื่องบอกว่า
ค่ะ
เอ๊ะ พอเมาแล้วเนี่ย รู้สึกว่า เออ พูดถึงเรื่องของ ของคุณผู้ชายใช่ไหม เออ มากขึ้นใช่ไหม แล้วก็เลยอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เราแอบชอบเราหรือเปล่า อะไรเงี้ยหรอ อันนี้จริงๆบอกว่า ก็ถ้าอยากรู้ก็ถามไปตรงๆก็ได้ค่ะว่ารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยดีกว่า
อืม
คือบางทีมาคิดเองอ่ะ อาจจะไม่ได้ถูกไง เออ เนาะ เพราะฉะนั้นก็ถามเลยละกันเนาะ
ค่ะค่ะ
ว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ถามตรงๆได้ บอกว่าเป็นเรื่องที่มันถามได้อยู่แล้วค่ะ ว่าเออรู้สึกยังไงอะไรยังไงเออทำไมพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แต่บางทีอ่ะ ถ้าเราเมาแล้วเราพูดอะไรเราพอเราไม่หายเมาเราก็จำไม่ได้ก็เป็นกันเยอะนะ
<chuckles> ก็เป็นก็ได้
<chuckles> หมายถึงว่าเออกับตัวเองก็บางทีก็เป็นจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเนาะ
<chuckles> ค่ะ
เพราะบางทีมันเป็นแบบความสติที่แบบว่าอาจจะไม่ไม่เต็มร้อยดีอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เรามีแอลกอฮอล์ประมาณอย่างเงี้ย
อาๆ ๆ
บางทีก็จำไม่ได้ก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร